สวัสดีค่ะพี่น้อง เรามีความชื่นชมยินดีในพระเจ้าไหมคะ ทำไมทุกคนฟังเสียงเหี่ยวจัง หันไปบอกคนข้างๆไหมคะว่าฉันมีความชื่นชมยินดีในพระเจ้า เราจะได้เข้าสู่ อารมณ์และ การนมัสการพระเจ้าด้วยกันนะคะ ชื่นชมนะคะ โอเค ค่ะ ก็อยากให้ ทุกท่านนะคะเข้ามานมัสการพระเจ้านะคะ ในเพลงแรกแสนชื่นใจที่เชื่อพระเยซูนะคะ ก็อยากให้ ทุกคนคิดถึงอาทิตย์ที่ผ่านมาว่าพระเจ้าได้อวยพระพรกับชีวิตเราขนาดไหนนะคะ แล้วก็จะได้มีความชื่นใจว่าพระองค์เนี่ยอยู่กับเราเสมอในทุกๆสถานการณ์นะคะ
แสนชื่นใจ ที่เชื่อพระเยซูคือรักษา พระธรรมพระองค์และไว้ใจ ในพระสัญญานั้นซึ่งพระองค์ตรัสแล้วมั่นคง ผู้ช่วยคือพระเยซูข้าไว้ใจ ผู้ทรงปราณี ผู้ช่วยผู้ช่วยองค์พระเยซูโปรดประทานความเชื่อทวี แสนปรีดาเมื่อเชื่อพระเยซูคือไว้ใจ ในโลหิตไทย และวางใจ ในฤทธิ์โลหิตเลิศความบาปผิดจะหลุดง่ายได้ ผู้ช่วยผู้ช่วยคือพระเยซูข้าไว้ใจ ผู้ทรงปราณี ผู้ช่วยผู้ช่วยองค์พระเยซูโปรดประทานความเชื่อทวี แสนหันษาเมื่อเชื่อพระเยซูได้ทิ้งบาปถวายใจกายรับชีวิตจากองค์พระเยซูได้พักผ่อนใจสุขสบายผู้ช่วยผู้ช่วยคือพระเยซูข้าไว้ใจ ผู้ทรงปราณี ผู้ช่วยผู้ช่วยองค์พระเยซูโปรดประทานความเชื่อทวี
ข้ายินดีค่ะ
ข้ายินดีวางใจพระเยซูพระผู้ช่วยประเสริฐเหลือหลายข้าเชื่อว่าพระองค์สถิตอยู่และทรงอยู่ด้วยจนสุดปลายผู้ช่วยผู้ช่วยคือพระเยซูข้าไว้ใจ ผู้ทรงปราณี ผู้ช่วยผู้ช่วยองค์พระเยซูโปรดประทานความเชื่อทวีผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยคือพระเยซูข้าไว้ใจ ผู้ทรงปราณี ผู้ช่วยผู้ช่วยองค์พระเยซูโปรดประทานความเชื่อทวี
เอเมนนะคะเอเมน ค่ะ ขอ พี่น้องทุกคนลุกขึ้นได้ไหมคะเราจะมาอากาศยังหนาวอยู่นะคะแอร์ก็ยังเย็นอยู่มากเลยเพราะฉะนั้นเราขยับตัวร่างกายด้วยกันนะคะ เพิ่มความอุ่นให้ร่างกายเราเราก็หนาวเหมือนกันอยู่วันนี้ ในพระคัมภีร์นะคะสุภาษิตข้อที่3ได้บอกว่าจงวางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างหมดใจอย่าพึ่งความเข้าใจของตนเองจงยอมรับพระองค์ในทุกวิถีทางของเจ้าและพระองค์จะทรงทำทางของเจ้าให้ราบเรียบเราเชื่อว่าพระองค์จะช่วยเราสู้ทุกปัญหา อันนี้เอเมนไหมคะพี่น้องทุกคนค่ะเพราะฉะนั้นเพลงนี้อาจจะ ไม่แน่ใจว่าทุกคนคุ้นไหมคะแต่ว่าถ้าลองไม่ได้ก็เต้นด้วยกันนะคะ โอเคค่ะ ตบมือได้นะคะ ไม่ใช่โดยฤทธิ์ของเรา
ไม่ใช่โดยฤทธิ์ของเราแต่เป็นโดยพระวิญญาณ เราพร้อมเผชิญในทุกเวลา พระองค์ทรงฟื้นฟูใจ กำลังถูกสร้างขึ้นใหม่ เราจึงเผชิญในทุกปัญหา
เราร้องกันอีกรอบ
ไม่ใช่โดยฤทธิ์ของเราแต่เป็นโดยพระวิญญาณ เราพร้อมเผชิญในทุกเวลา พระองค์ทรงฟื้นฟูใจ กำลังถูกสร้างขึ้นใหม่ เราจึงเผชิญในทุกปัญหา
เรารับกำลังใจ
เรารับกำลังใจ โดยฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องกลัวสิ่งใด เผชิญได้ทุกปัญหา พระองค์ทรงเคียงกาย เราจึงไม่เดียวดาย พร้อมรับทุกปัญหา พร้อมในทุกเวลา
เราร้องกันนี้กันอีกรอบนะคะ
ไม่ใช่โดยฤทธิ์ของเราแต่เป็นโดยพระวิญญาณ เราพร้อมเผชิญในทุกเวลา พระองค์ทรงฟื้นฟูใจ กำลังถูกสร้างขึ้นใหม่ เราจึงเผชิญได้ทุกปัญหา เรารับกำลังใจ โดยฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องกลัวสิ่งใด เผชิญได้ทุกปัญหา พระองค์ทรงเคียงกาย เราจึงไม่เดียวดายพร้อมรับทุกปัญหา พร้อมในทุกเวลา เรารับกำลังใจ โดยฤทธิ์ที่ยิ่งใหญ่ ไม่ต้องกลัวสิ่งใด เผชิญได้ทุกปัญหา พระองค์ทรงเคียงกาย เราจึงไม่เดียวดายพร้อมรับทุกปัญหา พร้อมในทุกเวลา พร้อมรับทุกปัญหา พร้อมในทุกเวลา พร้อมรับทุกปัญหา พร้อมในทุกเวลา เอเมนนะคะ เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขา ความอุปถัมภ์ของข้ามาจากไหน ความอุปถัมภ์ของข้ามาจากพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ทรง สร้างฟ้าและแผ่นดิน เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขา ความอุปถัมภ์ของข้ามาจากไหน ความอุปถัมภ์ของข้ามาจากพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ทรง สร้างฟ้าและแผ่ นดิน
อีกรอบนะคะ
เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขา ความอุปถัมภ์ของข้ามาจากไหน ความอุปถัมภ์ของข้ามาจากพระเจ้าผู้ยิ่งใหญ่ ผู้ทรง สร้างฟ้าและแผ่นดิน พระองค์จะไม่ให้เท้าของข้าพลาดไป พระองค์จะทรงดูแลรักษา จะไม่หลับ สนิทหรือนิทรา จะเป็นกำบัง ทั้งที่พาและราตรี
ยามเมื่อเจอการทดลอง
ยามเมื่อเจอการทดลอง พบอุปสรรคมากมายท้อแท้ แม้เมื่อยามที่ฟ้ามืดมัว พายุร้ายกระหน่ำพระผู้ อุปถัมภ์ยังทรงค้ำชู
พระองค์
พระองค์จะไม่ให้เท้าของข้าพลาดไป พระองค์จะทรงดูแลรักษา จะไม่หลับ สนิทหรือนิทรา จะเป็นกำบัง
พระองค์จะไม่ให้เรา
ที่พาและราตรี
พลาดไปอีกแล้วนะคะ
พระองค์จะไม่ให้เท้าของข้าพลาดไป พระองค์จะทรงดูแลรักษา จะไม่หลับ สนิทหรือนิทรา จะเป็นกำบัง ทั้งที่พาและราตรี
พระองค์จะยังไงคะจะไม่หลับค่ะ
จะไม่หลับ สนิทหรือนิทรา จะเป็นกำบัง ทั้งที่พาและราตรี เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขา ความอุปถัมภ์ของข้า มาจากไหน ความอุปถัมภ์ของข้า มาจากพระเจ้า ยิ่งใหญ่ ผู้ทรง สร้างฟ้าและแผ่นดิน
อาเมนขอทุกท่านนั่งลงนะคะ อย่างที่เพลงที่เราร้องไปหลายๆเพลงนะคะเราชื่นใจที่เราเชื่อพระเยซู พระองค์ทรงเคียงกายเราจึงไม่เดียวดายพร้อมรับทุกปัญหา พร้อมในทุกเวลา เมื่อข้าเงยหน้าดูภูเขาความอุปถัมภ์ของข้าพเจ้ามาจากไหน อันนี้เป็นอยู่ในบทเพลงนะคะเราจะมายืนยันกันด้วยพระวจนะของพระเจ้าที่อยู่ในพระธรรมสดุดีบทที่121ค่ะ
ข้าพเจ้าเงยหน้าดูภูเขา ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากไหน ความช่วยเหลือของข้าพเจ้ามาจากพระยาเวห์ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์จะไม่ทรงให้เท้าของท่านสะดุดล้ม พระองค์ผู้ทรงอารักขาท่านจะไม่เคลิ้มหลับไป ดูเถิดพระองค์ผู้ทรงอารักขาอิสราเอล จะไม่ทรงหลับสนิทหรือนิทรา พระยาเวห์ทรงเป็นผู้อารักขาท่าน พระยาเวห์ทรงเป็นร่มเงาที่ขวามือของท่าน ดวงอาทิตย์จะไม่โจมตีท่านในเวลากลางวัน หรือดวงจันทร์ในเวลากลางคืน พระยาเวห์จะทรงอารักขาท่านให้พ้นภยันอันตรายทั้งสิ้น พระองค์จะทรงอารักขาชีวิตของท่าน พระยาเวห์จะทรงอารักขาการเข้าออกของท่านตั้งแต่บัดนี้สืบไปเป็นนิจ
ในเช้าวันนี้นะคะอยากให้ทุกท่านใช้เวลาส่วนตัวของเรากับพระเจ้านะคะ เมื่อเช้าอาจารย์ให้ตั้งเป้าหมายที่เราจะรู้จักทุกคนอันนี้ให้เราตั้งเป้าหมายกับพระเจ้าว่าไม่ว่าเราจะเผชิญปัญหา จะเล็กหรือใหญ่ ให้เราเชื่อว่าพระเจ้า มีแผนการในชีวิตของเรา พระเจ้าอยู่ในปัญหาทุกปัญหาพระเจ้าเดินไปกับเรา ให้เราเชื่อ และวางใจในพระเยซูคริสต์ แม้ผมของเรานะคะพระเจ้าก็ทรงนับไว้ทุกเส้นแล้วเช่นกัน ขอเพียงที่เราเชื่อมั่น วางใจ และมั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้าของเรา เพราะว่าพระเจ้าทรงจัดเตรียมทุกอย่างในชีวิตของเรา ชีวิตของเราทุกคน ไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นสิ่งที่พระเจ้า ทรงปั้นเรามาให้เราเป็นบุตรของพระองค์ค่ะ
พระเจ้าจะเตรียมหนทาง ในระหว่างคืนวันที่มืดมน บนทางที่เราไม่อาจเข้าใจ แต่ทรงเตรียมทางไว้ให้เรา แล้วจะคอยชี้ทาง พาเราอยู่เคียงข้างพระองค์ ด้วยพลังความรักสำหรับชีวิตเพื่ พวกเราวันนี้ โปรดจะเตรียมหนทาง พระเจ้าจะเตรียมหน ในระหว่างคืนวันที่มืดมน บนทางที่เราไม่อาจเข้าใจ แต่ทรงเตรียมทางไว้ให้เรา แล้วจะคอยชี้ทางพาเราอยู่เคียงข้างพระองค์ ด้วยพลังความรักสำหรับชีวิตเพื่อพวกเราวันนี้ โปรดจะเตรียมหนทาง พระองค์นำเราบนถนนในถิ่นสุดกันดาร และเราจะเจอธารน้ำในทะเลทราย สรรพสิ่งจะล่วงไป แต่คงไว้พระคำพระองค์ และโปรดทรงนำสิ่งใหม่เพื่อเราวันนี้
พระเจ้าจะเตรียม
พระเจ้าจะเตรียมหนทาง ในระหว่างคืนวันที่มืดมน บนทางที่เราไม่อาจเข้าใจ แต่ทรงเตรียมทางไว้ให้เรา แล้วจะคอยชี้ทางพาเราอยู่เคียงข้างพระองค์ ด้วยพลังความรักสำหรับชีวิตเพื่อพวกเราวันนี้ โปรดจะเตรียมหนทา
ด้วยพลังความรัก
ง ด้วยพลังความรักสำหรับชีวิตเพื่อพวกเราวันนี้ โปรดจะเตรียมหนทาง พระผู้ช่วยไม่มีผู้ใด เปรียบพระองค์ ในทุกๆวัน ฉันอยากสรรเสริญ ความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์เจ้า พระทรงเป็น ที่กำบังป้อมปราการและกำลังใจ ฉันทุกชีวิต และทุกสิ่ง พากันสรรเสริญพ พระ เจ้า สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลกา ร่วมร้องเพลง พลังและฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเล คึกคะนองส่งเสียงร้องสรรเสริญ ฉันร้องชื่นชมยินดีในฝีพระหัตถ์ และฉันจะรักพระองค์ตลอดชีพวางไว้ ไม่มีสิ่งใด จะเปรียบปานสัญญากับ พระองค์
ขอที่ประชุมยืนขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อจะสรรเสริญพระเจ้าด้วยกัน
พระเยซู พระผู้ช่วยไม่มีผู้ใด เปรียบพระองค์ ในทุกๆวัน ฉันอยากสรรเสริญความรักยิ่งใหญ่ของพระองค์เจ้า พระทรงเป็น ที่กำบังป้องปราการและกำลังใจ ฉันทุกชีวิต และทุกสิ่ง พากันสรรเสริญพระ เจ้า สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลกา ร่วมร้องเพลง พลังและฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเล คึกคะนองส่งเสียงร้องสรรเสริญ ฉันร้องชื่นชมยินดีในฝีพระหัตถ์ และฉันจะรักพระองค์ตลอดชีพวางไว้ ไม่มีสิ่งใด จะเปรียบปานสัญญากับ สรรเสริญพระเจ้าทั่วโลการ่วมร้องเพลง พลังและฤทธิ์เดชสรรเสริญกษัตรา ภูเขากราบลงและทะเล คึกคะ นองส่งเสียงร้องสรรเสริญ ฉันร้องชื่นชมยินดีในฝีพระหัตถ์และฉันจะรักพระองค์ตลอดชีพวางวัน ไม่มีสิ่งใดจะเปรียบปานสัญญากับพระองค์ สรรเสริญพระเยซู ยกชูพระนามพระองค์ ร้องเพลงเสียงโมทนา ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระเยซู ร้องเพลงด้วยความชื่นบาน ทั้งใจและวิญญาณ มอบแด่พระ
มอบความสรรเสริญนี้ให้กับพระองค์อีกรอบนะคะ
องค์ สรรเสริญพระเย ซู ยกชูพระนามพระองค์ ร้องเพลงเสียงโมทนา ขอบคุณพระองค์ สรรเสริญพระเยซู ร้องเพลงด้วยความชื่นบาน ทั้งใจและวิญญาณ มอบแด่พระองค์ ทั้งใจและวิญญาณ มอบแด่พระองค์